สวัสดีพี่น้องคลิปที่สองของมื้อนี้ เราจะมาดู
ไปไปดูนี่กันค่ะ
ป้าไปดู
ไปดูสวนนกพระพายกันนะ
โอ้สวนน้องพระภัยสวยมากเลยมีดอกไม้เต็มเลย
สวนนกพระพายระวังหัวโขกปกนะ
สรุปว่า สรุปเศรษฐีนี่เศรษฐีบ้านน้องหยาป่อง
ใส่ใส่รองเท้าไหม
อันนี้เลี้ยงไก่ประมาณสักพันแม่นี่ล่ะ
คอมเมนครับไปเห็นเป็นคอก คอกไก่ชน
โอ
เป็นเล้าผส้ม
ป้าพี่น้องไก่เราเต็มอยู่เด้นี่แต่ว่ามันนอนเว้นอยู่ตอนนี้
ผสม ไก่ชนแต่ก่อนเลี้ยง เหมือนที่นี่มัน
โอ้ยมันยังดีๆอยู่นะเนี่ยที่เป็นแบบ
เอามัน แมนครับ มัน แต่ก่อนเลี้ยงแบบที่นี่ลิตนผู้เพิ่นเลี้ยงพ่อ
ป้า ดูแลแม่นบ่
แม่นครับผู้เพิ่นดูแลเห็นบ่วันนี้ย้ายออกไปเฮ็ดอันเฮ็ดร้านเนื้อย่างแล้วก็บ่ได้มาดูแลเห็นบ่มันก็เริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งไปแล้ว
อืม เป็นเจ้า เพิ่นสีไข่แน่อยู่เด้เพิ่นเป็นเจ้าของอู่พร้อมสองอู่พู้น
แม่นครับของอูเมื่อกี้มีหลายอูอยู่ครับ ที่ขาดนะ
ป๊าด
ที่ขาด
ฮอดนี่บ่อ๋ออันนี้ก็ถนน
แม่นครับถนนครับ
ป๊า ดติดถนน สุดยอดเลย โอ้นี่ความสุข
แม่นความสุขยามมานั่งเบิ่งมาเล่น มาแลง
ป๊าด
มันเปลี่ยนอันนั้นออกมัน ข้างอันบักบวบ บักบวบมันเบิดสุดแล้วก็เอาออกเปลี่ยนใหม่
ปลานี่ก็ปลานี่ก็เลี้ยง
สร้างใหม่ กากะเลี้ยง เอาเป่งออก
อื
ช่วงนี้บ่ทันได้มาเฮ็ดมันเพราะว่าอั่นปล่อยให้เฮ็ดให้ร้านมันอยู่โตก่อน
ม
ร้านมันบ่ทันได้ลงโต อันนี้แปลงผักเพิ่น
ป๊าด
อันนี้บักหุ่ง โอ้บักหุ่งเกิดมากแล้วต้นนี้นะเห็นละมึงเลย
พู้นหมากบักใหญ่
นี่นี่ ถ้าดอกไม้ดอกไรต้นไม้ต้นไรสวนนั่งเล่นย่างเล่น
เออเฮ็ดดีเฮ็ดดี
เป็นข้างไม้ แต่ก่อนนั่น มันก็ งามมาแล้ว มันได้ได้ดูแลมัน ปัจที่นี่ก็ไปพากันไปหมกมุ่นอยู่สวนพุ่นน่ะอยู่หน้าพุ่นน่ะ
อืม
ไหนไก่อ่ะคะลูก ไหน นู่นไก่นู่น
โอ้เราเราปลูกเบี้ยนี่เนาะป๊าดคอนกรีตพู้นตั่วนี่
เนี่ย
ป๊าด
คนบ่ใครเที่ยวดอกเป็น
อืม แต่ก็ดีเดะ
เฮ็ดไว้ หาเล็กน้อย
พู้นน่ะ เรือนเลาติดถนนพู้นติดถนนทุกฝั่ง ฝั่งพู้นติดถนนมิตรภาพฝั่งนี้ติดถนนคอนกรีต
ลงไปหันก็สิเป็นเส้นหลังบ้านเส้นหน้าบ้านน้องฟิล์มลงไปพุ่น
อืม
ครับอ้อมไปหน้าบ้านน้องฟิล์ม
อ๋อ อันนี้คือหลังบ้านที่เราเข้า
แม่นครับ
ถ้าไปนี่คือหน้าบ้าน
แม่นครับ ไปมันสิ อวยออกไปเส้นหน้าบ้านน้องฟิล์มอวยออกไปถนนเส้นพุ่น
อืม
เส้นหลัง
อืมแต่ว่ายามออกห่าลางเทื่อเพิ่นก็จอดรถนี่แล้วออกพู้น
แม่นครับ อันนี้เป็นเส้นกลางบ้าน เลยขึ้นไปหันก็เป็นเส้นฝั่งทางพุ่นอีก
อื
เป็นเส้นวัด
ม
วัดอยู่ฝั่งหัน
วัดเรือนเลาติดวัดติดอนามัย
ครับ อันนี้เฮือนมันใหญ่แล้วบ่อยู่หลายปล่อยหกไปล่ะ
อืม
ให้เฮ็ดจังไดนี่ เป็นงูเข้าไปอยู่บ่จัก
ซื้อเอาเลยซื้อเอาเลยซื้อเอาเลย
นี่นะก็บ่ไกล
จ๋า อะไรคะโอ้เจิบ
โอ้รองเท้าลูกโอ้รองเท้า
ลูกก็ละบอกพ่อว่าเจิบเจิบแต่ว่าพ่อก็
โอ้ขอบคุณครับ
ป๊าด
ผมจะถือให้นะ ถือให้นะ
เออเฮ็ดดีเฮ็ดดี
กี่มันก็เป็นสวนเป็นอันนี้แหละบ่ครับมันเป็นคอกไก่หม้องอันนี้หม้องไว้ไก่ ทั้งเบิดเลยตะกี้
อืม
แต่ที่นี่มันเอาไก่ออกแล้วก็เลยเฮ็ดให้ มีประโยชน์
บ่มีคนอยู่อยู่แค่
มัน คนบ่อยู่เด้
อยู่แค่บ่กี่คน
แม่นคน
ต่อไปก็คนก็ไปอยู่นา
คนก็ไปอยู่นา ไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้เฮ็ดลาดเนื้อย่างอยู่นาก็แห้งไปอยู่พุ่นครับ
อืม
มันแห้งมันเหี่ยวไปแล้ว
มันแห้งอยู่เนี่ย
แม่น เอามีผู้หดมันก็
อืม
อันนี้เป็นคอกไก่สมัยตะกี้เพาะพันธุ์ไก่ไก่ชนเพื่อจำหน่าย
อืม ป๊าด
จำหน่ายสายพันธุ์
คือมีวิชา ไอ้เฮ็ดไก่ชนไก่หยัง
ไก่ชน มักตัวครับ
หน้าตาคือบ่คือ
มักตัว มักนี่ดิซุ้มทวีศักดิ์อิหยังล่ะนี่
อ๋อ นี่เด้ชื่อพู้นน่ะ
ฮอตดี้แหล่งพัฒนาไก่ชนจังหวัดกาฬสินธุ์
<laughs> ป๊าดพู้นน่ะ ที่หนึ่งของจังหวัดแล้ววะ
ซุ้มทวีศักดิ์ฟาร์ม
มันเลี้ยงยากบ่ เพราะว่าเห็นเขาเจ้า
บ่ครับง่ายครับ
อ้าวโรคนั้นโรคนี้เดะ
บ่บ่มีผลกระทบครับยิน
ติ
แม่ โรคภัยไข้เจ็บไก่เฮาก็รู้จักว่ามันอ๋อมันต้องทำวัคซีนอะไรบ้างตามรอบมันเกิดมาจากไข่ฟักออกมา
อ๋อ พู้นน่ะ
ต้องใช้วัคซีนอะไรบ้าง ล็อกผสมก็สิมีชื่อพร้อมตะกี้
เออ เฮ็ดดี
พอจากสายพันธุ์นั้นแม่สายพันธุ์นี้ผสมกัน
อืม
ขายทั้งแบบลูกเจี๊ยบจำหน่ายทั้งแบบลูกเจี๊ยบและตัวใหญ่ก็มีแล้ว
อื
ทุกๆอายุแต่ละอายุก็จะแตกต่างราคากันไปแต่แต่สายพันธุ์พร้อม
ม อืม
ก็พอได้ตะกี้ก็ได้พอที่นี่ขายทางเพจเอาไปเอามาเขาก็เลยปิด เขาเองเองเอาบล็อกเพจ
อ๋อ
ค้าขายสัตว์ปีกบ่ได้
สัตว์ปีก
แม่นถ่ายลง YouTube YouTube มันสิก็แบบถ่ายผิวเผิน
อืม เขาสิว่าเราทรมานสัตว์
เอาไปเอามามันเฮ็ดยาก มันเฮ็ดยากในการทำตลาด
อันนั้นที่ไผนั่น
อันนั้นที่เพิ่น
อ๋อ โอ้
ที่เพิ่นเออ
ถ้าแม่นอันนั้นเนาะก็คือล็อกนี่แม่นเบิดเลย
แม่น บ่มีปัญญาซื้อเพิ่น
<laughs> เพิ่นบ่ขายเนาะ โอ้อันนี้บ้านยาย
อันนี้บ้านยาย พี่น้องนี่ล่ะเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นไปอยู่กับลูกสาวเพิ่น ไป
ก็กว้างดีเดะเนาะเรือนเพิ่นก็ดาย
ไปเบิ่งหลานให้ลูกสาวอยู่กรุงเทพ ก็เลยกลายเป็นบ่มีผู้อยู่ปล่อยถิ้มไว้จั่งซี้ล่ะโดนจั่งมา
อืม เบิ่งจากที่เจ้าเวลาถ่ายคลิปนี่คือจั่งเรือนเจ้าอยู่นอกหมู่บักคักเลยเดะ
แม่นบ่ครับ
แม่น แต่ว่าพอ อั่น
พอเขามา
พอมาเบิ่งนั่นก็คืออยู่กลาง เพราะว่าเห็นเห็นเวลาเจ้าลงถ่ายจากหน้าบ้านตรงนี้ออกไปแม่นบ่
อยู่กลางบ้านเลยเหรอครับ
เป็นคือจั่งนอกหมู่คัก
อยู่กลางบ้านเลยเหรอ
อันนั้นวัด ข้างนั้นอนามัย ป๊าดก็ญ้อนมัน Wi-Fi มันแรงอะเนาะ เสามันอยู่หั้น จริงๆ ไม่ไม่ต้องใช้ Wi-Fi ก็ได้ ลงเมื่อกี้นี่แป๊บเดียว เสาโทรศัพท์อยู่หั้น
ต้นไม้ต้นไหลปลูกหลายตัว ปลูกมักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ปลูกอันนั้นอันนี้
ดีเดะนี่เป็นคนมือเย็นปลูกมีแต่แนวงามงาม
ปลูกไปบ่ได้ปลูกเอาเองแล้วก็พ่อแม่เนี่ยซอยกันปลูก
อืม
เบิดทุกคน ไม่เอาหรอกครับลูก
ปลาเรา
ไปเฮา คน
จ๋าจ๋า
ตะกี้นั่นบ่ทันได้เฮ็ดร้านนั่นก็อยู่นี่กันเบิดแล้ว
พระพายจ๋า อืม
แล้วถ่ายคอนเทนต์กับป๋อมแปมยามขึ้น
มันก็เป็น มันก็เป็นตะยู
ยามมันขึ้นก็ถ่ายไลฟ์สดอยู่นี่เดียว
อ่า
ครับป๋อมแปมฟอดฟิล์มมันนั่นแล้วพากันมาคุกอยู่นี่แล้ว
มันก็เป็นตะอยู่นะ เพราะว่า
ระวังหัวนะคะ
มันสะอาดสะอ้านมาก
ตอนนี้ไก่ยังก็บ่เป็นแต่อยู่แล้วมันให้
อ๋อ
พอเราเอาไฟออกก่อนมันจะไฟโอเค
นี่ ป๊าดสุดยอด
ไป เนี่ยไหนมันสิ
พระพายจ๋า
มีความสุข
พระพายไปนาบ่
อ่า
บ่ <laughs> ทำไมไม่ไปนา
เพราะการว่าปักหมุดให้หน่อยทางเฟซน่ะ
เอา
ปักหมุดปลายนาหมูกระทะให้แกหน่อย
พี่ก็กดทางไอ้นั้นส่งเข้าไปสิ
บอก โอเค อ่าโอเค
เดี๋ยวปักให้
ยืนก่อนว่าพายยืนก่อน
เงียบ
เดี๋ยวส่ง เดี๋ยวส่งไป มันส่งได้จาก
โอ้ไม่เอาไม่เอา
Facebook มันก็เอ้ยจากไอ
เอาเอาลูก ไม่มีนะไม่มีนะ
จากที่ส่งให้เมื่อกี้นี่นะ อยู่ในกลุ่มอ่ะ
เอาใหญ่ไปใส่ล้อใหญ่ขึ้น
โอ้ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วหมดแล้วหลวงพ่อ
นี่นะพี่น้อง อาณาจักรเพิ่นนะคะ